สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราพามาเที่ยวชมงาน ตลาด น้ำนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดแจกผลไม้นะคะ จุดแจกผลไม้ มาในงานค่ะ
ตำนานอร่อยอีกห้าตำนานอร่อยร้อยห้าสิบ
ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขามีให้ชิมเลยนะคะ นี่เขามีให้ชิม ชิมแล้วค่ะ อร่อยมากเลยเห็นไหมคะ ใครสนใจได้นะคะ นี่จะเป็นขนมไทย ขนมไทย
เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาแสดงในบูธ Exhibition ประจำปี
นี่จะเป็นขนม หยกสดค่ะ
ผลิต
นี่จะเป็นขนมไทย ขนมไทย
เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาแสดงในบูธ Exhibition ประจำปี
นี่จะเป็นขนม หยกสดค่ะ
ผลิตถูกใจนะครับ ยอดเยี่ยมเลย
แจงรอนจ้า นี่แจงรอน เสียบไม้ ทานไหมคะพี่ ห่อเสียบไม้ หอมๆเลย แจงรอน อร่อยเจ้าประจำอยู่ที่ตลาดตรงไหนคะพี่
ค่ะ ค่ะ
ตลาดตรงไหนคะ
ตลาดเชิญตลาดอ่าเมืองทองใช่ไหม
ตลาดเมืองทอง
เมืองทอง
มีทุกวันที่
มีน้ำพริกปลาทูปลาร้าไม่ปลาร้าปลาทูไม่ปลาร้า
นี่ค่ะ มีเยอะแยะเลยให้เลือก
แล้วก็มีน้ำพริกแมงดา
แล้วก็มีผักให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ
เชิญแวะมาเลยนะจ๊ะ
ใครมาก็เชิญแวะมาเลือกได้เลยค่ะ
ถุงละยี่สิบบาทเยอะแยะเลยค่ะถุงละยี่สิบบาทนะจ๊ะ
ถุงละยี่สิบลาบาทราคาไม่แพงค่ะ
ผักขีดละสิบห้าบาทรวมได้ทุกชนิดเลยค่ะ
โอเคค่ะ ใครผ่านมาแวะได้นะคะห่อหมกนะคะห่อหมก อันนี้ห่อหมกปลาอินทรี
ได้จ้ะ
อ้าวห่อหมกไข่แมงดาหมดแล้วเหรอพี่
ไข่แมงดาหมดแล้ว
ห่อหมกปลาอินทรีนี่ค่ะปลาอินทรี
ไปซีรวมกุ้งปูจ้ะ
รว มแล้วก็กุ้ง
อามานาทีจ้าสามห้าสามห่อร้อย
ปู ค่ะ
ถ้าเป็นข้าวกล่องละห้าสิบบาท
นี่ค่ะ เห็นไหมคะน่าทานมากเลยค่ะ
อะไรดีจ้า
ย่างใหม่ๆค่ะ
รวมห่ออ่ากุ้งหนึ่งรวมหนึ่งนะครับเจ็ดสิบบาทจ้า ห่อหมกย่างจะสามห้าสามห่อร้อยเลยนะ
นี่คือก๋วยจั๊บนะคะ มีให้ชิมฟรีด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่น้องก็ให้ชิมฟรี ก๋วยจั๊บ หม้อโตโต้ นี่ค่ะ